ข้าว เป็นข้าวนาหยอด แล้วก็ ต้องมีการซ่อม ด้วยการปักดำด้วยนะคะ จะเห็นว่าแถวใกล้ๆคันนานี่เป็นการปักดำนะคะ ที่นี่เป็นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับศูนย์ เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดชัยภูมิ พันธุ์ข้าวมะลิ 105 นะคะ ปีนี้ทำนาค่อนข้างยากมาก ไม่ใช่ค่อนข้างเนาะ ยากมาก เขาทำหลายรอบค่ะ ทำรอบแรกคือใช้วิธีการหยอดเมื่อ โดยรถหยอดนะคะ เมื่อวันที่ 9 พฤษภา เป็นวันฉัตรมงคล หลังจากนั้นฝนตก พอวันที่ 10 11 ฝนตกน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมไป 3 วัน ข้าวก็เกิดมั่งไม่เกิดมั่งเนาะ หลังจากนั้น ฝนก็ทิ้งช่วงมานานเลย เดือนมิถุนา ฝนทิ้งช่วงไป ตั้งแต่วันที่ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตกครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 23 มิถุนา จนป่านนี้ก็มีตกอยู่บ้างนะ แต่ว่าตกแบบปล่อยๆค่ะ ทางเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการสูบน้ำจากบ่อ ซึ่งมีบ่ออยู่ข้างบนด้านนู้น 2 บ่อ สูบน้ำใส่ข้าว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือแปลงใหญ่ 2 แปลงนี้ใช้ โครงการสูบน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าของสถานี บ้านโศกบ้านนะคะ ค่ะวันนี้ มาชม นาข้าวของเรานะคะ ตอนนี้กำลังแตกกอ แต่มีแปลงสุดท้ายที่น้องเพิ่ง เหมือนกับเพิ่ง ติดเนาะหลังจากที่ดำไป เพิ่งเขียว แต่แปลงข้างบนนี้ก็ ดำก่อนแล้วก็ ในส่วนที่หยอดไว้เขาก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ก็เลยดูเขียวสวยงามค่ะ นี่คือ แหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวมะลิ 105 ให้กับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชัยภูมินะคะ บางส่วนเราก็เก็บไว้ แบ่งให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่อยู่แถวๆบ้านเราหรือว่าใครต้องการก็ติดต่อที่สวนปันสุขได้ในราคาที่ถูกกว่า ราคามิตรภาพเนาะเป็นราคาแบ่งปัน ตรงคันนาก็จะเห็นว่านี่เราเก็บหญ้านะ ทุกเช้าที่หลังทานกาแฟเสร็จ ก็จะลงมาเก็บหญ้าตอนนี้เกลี้ยง หญ้าเกลี้ยงหมดแล้ว ข้าวก็สวยงามเนาะ ทำให้เจ้าของสวนก็รู้สึกเป็นปลื้มนะคะ สำหรับขั้นตอนของการทำนาข้าว ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวก็จะมีขั้นตอนที่ละเอียดหน่อย โดยเฉพาะเรื่องของการคัดพันธุ์ปนนะ แล้วก็การเก็บวัชพืชออกจากแปลงนะคะ ข้าวตรงที่สูงๆนี่เป็นข้าวนาหยอดที่ไม่รู้แต่ว่าช่วงนี้มันจะมีข้าวที่แบบสูงๆต่ำๆระดับความสูงเขาจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าเป็นนาดำเนี่ยเขาจะเท่ากันเนาะ แต่ว่านาหยอดก็จะไม่ค่อยเท่ากัน แต่พอเดือนหน้าใกล้ที่จะตั้งท้องเนี่ยเขาจะระดับเขาจะเสมอกันทั้งหมด แล้วก็ดูสวยงาม ช่วงนี้ก็อาจจะดูสูงๆต่ำๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงขั้นตอนและรายละเอียดของการคัดพันธุ์ปน เป็นขั้นตอนของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ คลิปนี้ให้ชมความสวยงามแล้วก็ความเขียวสดใสของแปลงนาเราก่อนนะคะ ดูแล้วมีความสุขค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ